ถ้าวันนี้เราพูดถึงการลงทุนที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นกับการลงทุนที่เรียกว่า value investing หรือว่าการลงทุนในหุ้นคุณค่า ก็อาจจะเป็นการลงทุนที่เข้าใจไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นในทางปฏิบัติแล้ว ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าเราถามคนส่วนมากนะครับ ถึงมุมมองเกี่ยวกับคำว่าการลงทุนคุณค่าเป็นอย่างไรคำตอบที่เราได้ก็อาจจะไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่าเป็นการที่เราลงทุนในหุ้นที่มีมูลค่า ถูกกว่าราคาในตลาด นะครับ อันนี้คือนิยามของคนส่วนใหญ่นะครับ หรือว่านักลงทุนส่วนมากที่ ให้นิยามคำว่าการลงทุนในหุ้นคุณค่า แต่ถ้าวันนี้ครับเราถามว่าแล้วการลงทุนที่มีคุณภาพล่ะ เราก็อาจจะได้คำตอบที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละบุคคล หรือว่าขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละบุคคลด้วย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมก็เลยหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับ เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าการลงทุน ที่มีคุณภาพหรือว่า Quality Investing เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าการลงทุนที่มีคุณภาพนั้นจะมีความเหมือนต่าง หรือว่ามีความใกล้เคียงกับ value investing หรือว่าการลงทุนในหุ้นคุณค่าอย่างไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ สำหรับผู้เขียนนะครับ ผู้เขียนเนี่ยเป็นในฝั่งของผู้จัดการกองทุน AKO Capital นะครับ อยู่ที่ทางฝั่งของตะวันตก หรือว่าทางฝั่งของยุโรป ซึ่งผลการดำเนินงานนะครับของ AKO Capital นะครับ ก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้เฉลี่ยประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ของยุโรปเนี่ย ทำได้ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า เอ เค โอ เนี่ยก็ทำผลตอบแทนได้ดีกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ หรือว่าทำได้ดีกว่าตลาดในยุโรปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขามีแนวคิด หรือว่ามุมมองที่พูดถึงหุ้น คุณภาพอย่างไรนะครับ เพราะว่าสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่ลงทุนในหุ้นคุณภาพ ก็เดี๋ยวภาพรวมเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ใน part แรกนะครับ เราจะมาพูดถึงปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่ดีหรือว่าที่มีคุณภาพของเขาเนี่ยควรจะมีปัจจัยพื้นฐานอย่างไร ส่วน part ที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของรูปแบบ รูปแบบของบริษัทต่างๆ บริษัทที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับ แล้วก็ part ที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของความผิดพลาด ซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นหลุมพรางของการลงทุนในหุ้นที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าใจหรือว่าตีความว่ามันเป็นหุ้นคุณภาพ แต่จริงๆแล้วมันจะมีหลุมพรางหรือว่ากับดักอยู่นะครับ ซึ่งนี่เป็น part ที่สาม ส่วน part ที่สี่นะครับ part สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติ เมื่อเราได้เกณฑ์ได้รูปแบบของหุ้นคุณภาพ แล้วก็พร้อมกับข้อระวังแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปฏิบัตินะครับในการลงทุนในหุ้นคุณภาพอย่างไร ก็เนื้อหาในภาพรวมในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ part นะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมอาจจะหยิบมาเฉพาะในส่วนที่ผมคิดว่ามันสำคัญ แล้วก็ผู้ฟังน่าจะฟังแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ part แรกนะครับ ก็คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน สิ่งแรกที่มีผลโดยตรงนะครับ กับปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องของความสามารถในการทำกำไร นะครับ หรือว่าอัตราผลกำไรของบริษัท ซึ่งเขายกตัวอย่างอย่างนี้ครับ สองบริษัทที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงก็คือเรื่องของโคคาโคล่าแล้วก็ตัวเป๊ปซี่ ถ้าเราดูเผินๆต้นทุนของสองบริษัทนี้เนี่ยสองธุรกิจนี้สิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าต้นทุนในเรื่องของ กระป๋องเรื่องของน้ำตาลหรือว่าเรื่องของบรรจุภัณฑ์ต่างๆซึ่งต้นทุนเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับว่าต้นทุนคงจะ ไม่ต่างกันมากแต่จะบอกว่า ในอุตสาหกรรมน้ำอัดลมครับจะมีบริษัทหนึ่งที่สามารถตั้งราคาได้สูงและอีกบริษัทหนึ่งสามารถตั้งราคาได้ต่ำแต่ในที่นี้ครับสินค้าน้ำอัดลมเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีความแตกต่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้บริโภคส่วนมากเนี่ยเราก็อาจจะประเมินว่าเขาจะเลือกดื่มน้ำอัดลมที่มีราคาถูกกว่า แน่นอนครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็จะมีผู้บริโภคอีกกลุ่มหนึ่งที่ ยอมจ่ายเงินที่สูงกว่าแล้วสิ่งนี้แหละครับจะทำให้บริษัทที่ตั้งราคาสูงกว่าเนี่ย มีกำไรขั้นต้นที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยเรื่องอัตราผลกำไรเนี่ย เขาพยายามบอกว่า ถ้าบริษัทไหนที่มีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงกว่านั่นหมายความว่าผู้บริโภคเนี่ยยอมจ่ายเงินสูงกว่าเมื่อเทียบกับในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับผู้บริโภคยอมจ่ายเงินที่แพงกว่าและทำให้บริษัทนั้นๆมีกำไรขั้นต้นที่สูงกว่าคู่แข่ง ซึ่งแน่นอนครับว่าภาพนี้เนี่ยในระยะหนึ่งนะครับถึงระยะกลางเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าบริษัทนี้อาจจะมีเรื่องของความสามารถในการแข่งขันหรือว่าภาพลักษณ์ของธุรกิจที่ดีกว่าคู่แข่งก็เป็นไปได้ ส่วนต่อมานะครับปัจจัยพื้นฐานต่อมาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเติบโตนะครับแต่ว่าการเติบโตในที่นี้เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติบโตตามวัฏจักรการเติบโตจากโครงสร้างพื้นฐานแต่ในที่นี้เนี่ยผู้เขียนนะครับบอกว่าการเติบโตที่ดีนะครับควรจะมาจากการเติบโตจากตัวบริษัทจริงๆซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาพยายามจะเรียกว่าการเติบโตแบบยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นการเติบโตที่มาจากตัวเขาจริงๆไม่ได้มาจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าการเติบโตตามวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเราเข้าใจภาวะเศรษฐกิจนั้นๆได้ดีอย่างเช่นธุรกิจที่เติบโตตามวัฏจักรที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของธุรกิจน้ำมันหรือว่าธุรกิจที่เป็น commodity ธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นไปตามโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจของโลกนั่นหมายความว่าถ้าช่วงไหนเศรษฐกิจดีความต้องการใช้น้ำมันเยอะอุตสาหกรรมพลังงานเหล่านี้ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยแต่ตรงข้ามครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจเริ่มมีการชะลอตัวความต้องการในการก่อสร้างต่างๆลดลงเนี่ยความต้องการน้ำมันตรงนี้ก็จะลดลงไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้เขียนบอกว่าการเติบโตทางวัฏจักรเศรษฐกิจก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับที่เราต้องระมัดระวังในการลงทุนให้ดีนะครับแต่ว่าการเติบโตที่ยั่งยืนของเขาเขาบอกว่าจริงๆแล้วการหาบริษัทหรือว่าหาธุรกิจที่มีคุณภาพเนี่ยแล้วก็จะเติบโตยั่งยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับเขามีงานวิจัยครับจากคุณเอียนมัลคอมนะครับซึ่งเป็นการศึกษาการเติบโตของธุรกิจในฝั่งของอังกฤษงานวิจัยชิ้นนี้นะครับบอกว่าการเติบโตของธุรกิจในรอบห้าปีนั้นๆไม่มีความสัมพันธ์กับการเติบโตในรอบห้าปีถัดไป นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วการเติบโตในอดีตไม่ได้การันตีถึงการเติบโตในอนาคตนั่นเอง อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับศึกษาในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถหาบริษัทที่มีคุณภาพเหล่านั้นได้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผู้เขียนนะครับบอกว่ามีกุญแจสำคัญดอกหนึ่งครับที่จะเป็นตัวกำหนดว่าบริษัทนี้เนี่ยมีคุณภาพก็คือเรื่องของ ผลตอบแทนจากเงินลงทุนที่สูงครับ หรือว่าตัวนี้เขาเรียกกันว่าเป็นผลตอบแทนที่เป็นเงินสดจากการลงทุนนะครับ หรือว่า cash flow return on investment ซึ่งตรงนี้เนี่ยงานวิจัยเนี่ยครับเขาบอกว่าตัวนี้แหละมีความสัมพันธ์กันโดยตรงนะครับกับอัตราการเติบโตของกำไร นั่นหมายความว่าถ้าเขาลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยและเขาได้เงินสดกลับมาที่สูงเนี่ยบริษัทก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นการเติบโตของกำไรที่สูงตามไปด้วย แต่ก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าจุดนี้เนี่ยก็เป็นเรโชหรือว่าเป็นสัดส่วนที่เราต้องติดตามดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้จะบอกว่าเอ้ยปีนี้เราดูแล้วเติบโตดีก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าปีหน้าจะเติบโตแบบนี้ต่อไปได้นะครับ เป็นตัวเลขที่เราต้องอัปเดตทุกไตรมาสนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวปัจจัยพื้นฐานตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของข้อได้เปรียบในการแข่งขัน ข้อแรกนะครับคือเรื่องของเทคโนโลยีครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าการมีเทคโนโลยีที่ใหม่เนี่ยแล้วจะทำให้บริษัทนี้ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเทคโนโลยีที่เขาบอกก็คือการมีเทคโนโลยีที่มาจากการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกณฑ์นี้เนี่ยถ้าใครที่ฟัง part เก่าๆของผมนะครับที่เป็นเรื่องของฟิลิปฟิชเชอร์เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำวิจัยและพัฒนาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สะท้อนว่า บริษัทนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในส่วนนี้ และคาดหวังว่าจะพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ที่มาตอบโจทย์ความต้องการใหม่ๆของผู้บริโภคในอนาคตได้ต่อไปในอนาคต ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เราเห็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีที่ใหม่อย่างเดียวเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าระยะเวลาผ่านไป เทคโนโลยีตัวนี้ก็สามารถถูกลอกเลียนแบบ แล้วก็มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมาได้ง่ายแต่ปัญหาจุดนี้เนี่ยปัญหาการลอกเลียนแบบนะครับหรือว่าปัญหาผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เนี่ย ก็สามารถแก้ได้ด้วยการที่เราพัฒนา Product หรือว่าทำการ Research Product ของเราอย่างต่อเนื่องนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับของการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เขาหยิบมานะครับจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์เจ็ตของเครื่องบินนะครับ ซึ่งไอ้เครื่องยนต์เจ็ตตัวนี้เนี่ยเขาเริ่มคิดได้ในช่วงแรกนะครับก็คือในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเครื่องยนต์แบบนี้ก็ยังถูกใช้งานอยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสมมตินะครับว่าปัจจุบันเนี่ย จะมีคู่แข่งนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยเข้ามาสมมติเขามีเงินไม่จำกัดเลย และการที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาได้ยากนะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เจ็ตหรือว่าเครื่องยนต์พวกนี้เนี่ย หนึ่งนะครับถ้าเราผลิตได้แล้วเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลาทดสอบเป็นระยะเวลานาน ถึงแม้ว่าผู้เล่นรายใหม่นี้นะครับจะสามารถคิดเครื่องยนต์ที่สามารถประหยัดพลังงานได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ากว่าที่เขาจะเข้ามาได้เนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาได้เลยนะครับซึ่งเขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาแล้วก็วิจัยของเขาเนี่ยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับไปอีกระยะเวลาหลายปีซึ่งระยะเวลาระหว่างนี้เนี่ยพอผู้เล่นรายเก่าเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้เจ้านี้เนี่ยกำลังเข้ามาตลาดแล้ว เขาก็สามารถพัฒนาวิจัยและพัฒนาตัวเก่าของเขาเนี่ย ขึ้นไปได้เลยเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวเก่าของเขาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้อยู่แล้วเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญของการวิจัยและพัฒนาซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับไม่ใช่แค่ทาง AKO Capital อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นทาง Philip Fisher ด้วยที่ให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยพื้นฐานข้อนี้ผมส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเราเห็นบริษัทไหนที่มีงบหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยในสัดส่วนที่เยอะนั่นหมายความว่าเราอาจจะคาดหวังได้ครับว่าในอนาคตบริษัทอาจจะมี product ตัวใหม่ที่ผลิตออกมาและตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้ดีกว่าเดิมหรือว่าดีกว่าคู่แข่งในอนาคตก็เป็นไปได้ อันนี้ก็จะเป็น part แรกในส่วนของเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับของบริษัทที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ของ AKO Capital เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part ที่สองนะครับคือ part รูปแบบของบริษัทที่มีคุณภาพถ้าวันนี้เราพูดถึงรูปแบบของบริษัทที่มีคุณภาพเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะให้นิยามรูปแบบเกณฑ์ที่ต่างกันไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผู้เขียนนะครับเลยแนะนำว่าจริงๆแล้ววันนี้เราอาจจะไม่ต้องมองหารูปแบบหลากหลายรูปแบบหรือว่าปัจจัยหลากหลายปัจจัยก็ได้นะครับวันนี้เราอาจจะหารูปแบบที่ดีเพียงอย่างเดียวก็อาจจะเพียงพอแล้วนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ย เขาจะเริ่มนะครับให้ความสำคัญกับรูปแบบสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องของ ความสามารถในการสร้างรายได้ประจำครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนิยามสักเล็กน้อยนะครับสำหรับรายได้ประจำนะครับซึ่งรายได้ประจำก็คือลูกค้าเนี่ยจะมีการซื้อสินค้าเราอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่าซื้อไปเรื่อยๆซึ่งภาพที่เราเห็นชัดก็อาจจะเป็นเรื่องของ subscription นะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix จะเป็น Spotify หรือว่าจะเป็นอื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะของรายได้ประจำแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นะครับ Netflix Spotify เนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะประจำไปตลอดหรือว่า ช่วงเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีสองธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบหรือไม่นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลงดูตัวอย่างที่เขายกมานะครับซึ่งน่าสนใจนะครับ ถ้าเรานึกภาพดูนะครับธุรกิจลิฟต์โดยสาร นะครับลิฟต์โดยสารเนี่ยแน่นอนครับว่าจะถูกสร้างแล้วก็อยู่ในตึกใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าลิฟต์โดยสารเนี่ยถ้าเราจะขายลิฟต์ได้ก็ต้องมีการสร้างตึกใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าลิฟต์จะเติบโตตามธุรกิจอสังหาหรือว่าการเติบโตของเศรษฐกิจใช่ไหมครับแต่ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าธุรกิจลิฟต์โดยสารตรงนี้นะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าบริการหลังการขายครับนึกภาพตามนะครับว่าสมมติถ้าในช่วงที่เศรษฐกิจดีแน่นอนครับว่ามีการสร้างตึกสร้างอาคารใหม่แล้วก็ต้องมีการซื้อลิฟต์แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยตึกอาจจะสร้างน้อยลงจริงครับ แต่ว่า ธุรกิจลิฟต์โดยสารเนี่ยยังมีรายได้ที่เรียกว่าค่าบริการนะครับจากการที่ลิฟต์ใช่ไหมครับปกติเนี่ยก็ต้องมีการซ่อมบำรุงอย่างน้อยเนี่ยอาจจะปีละครั้งครึ่งปีครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะต้องมีการบริการหรือว่าดูแลซ่อมบำรุงเนี่ยจากเจ้าของที่จำหน่ายลิฟต์เท่านั้นอันนี้จะเป็นยกตัวอย่างให้เห็นภาพเบื้องต้นนะครับสำหรับธุรกิจประเภทหรือว่านิยามที่เป็นการสร้างรายได้ประจำซึ่งรายได้ประจำก็ต้องประเมินอีกนะครับว่ารายได้ประจำตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจหรือไม่ เดี๋ยวมากันที่รูปแบบต่อมานะครับรูปแบบต่อมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นรูปแบบธุรกิจที่ low cost นะครับหรือว่าธุรกิจที่ต้นทุนต่ำ จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจที่ต้นทุนต่ำนะครับเผินๆเนี่ย แน่นอนครับว่าต้นทุนต่ำก็มีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจสร้างรายได้หรือว่ากำไรได้สูงขึ้นใช่ไหมครับแต่บางธุรกิจที่พยายามควบคุมต้นทุนให้ต่ำบางธุรกิจนะครับส่งผลกระทบต่อคุณภาพของสินค้าหรือบริการด้วย นะครับแต่ว่าตัวอย่างที่เขาหยิบมานะครับเป็นตัวอย่างธุรกิจค้าปลีกหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเราลองดูนะครับว่าเป็นยังไงธุรกิจที่เขายกขึ้นมานะครับเป็นธุรกิจร้านค้าปลีกก็คือ Costco ก็เป็นธุรกิจค้าปลีกนะครับที่ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ตามแถบชานเมืองแต่ว่ากลยุทธ์ที่เขาใช้นะครับก็คือว่ารูปแบบร้านเขาเนี่ย store เขาเนี่ยออกแบบ layout นะครับใช้หลังคาเป็นเหล็กเป็นโลหะแล้วก็ใช้ระบบไฟราคาถูกแล้วก็สินค้าเนี่ยตั้งอยู่บนพาเลตนะครับก็คือเป็นชั้นวางธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็ไม่ให้ถุงพลาสติกด้วยแล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะรับแต่เงินสด หรือไม่ก็บัตรของ Costco เท่านั้นซึ่งซึ่งดูเผินๆนะครับเหมือนกับข้อจำกัดค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่า ด้วยการที่เขาออกแบบโครงสร้างธุรกิจเขามาอย่างนี้นะครับดูเผินๆนะครับเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ารวมกันของ Costco หลายๆสาขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีต้นทุนในภาพรวมที่ถูกมากๆซึ่งส่งผลทำให้เขาสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกลงแล้วเวลาที่มีคู่แข่งพยายามลอกเลียนแบบ Costco เนี่ยก็คือพยายามใช้ชั้นพาเลตนะครับแล้วก็ใช้โครงสร้างนะครับ layout คล้ายๆ Costco เลยแต่ว่าไม่สามารถอยู่ได้ครับเนื่องจากว่าเจอค่าเช่าพื้นที่ที่แพงเพราะว่าคู่แข่งรายใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีขนาดหรือว่าสเกลธุรกิจที่ใหญ่หรือพูดง่ายๆคือสาขาที่เยอะเหมือน Costco นะครับพอทำแค่สาขาเดียวสองสาขาเนี่ยก็ปรากฏว่าต้องเจอกับต้นทุนค่าเช่าที่สูงอยู่ดีนะครับเลยไม่สามารถขายสินค้าได้ในราคาที่ถูกเทียบเท่ากับ Costco ได้ เดี๋ยวมากันที่รูปแบบต่อไปนะครับรูปแบบต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่า รูปแบบของบริษัทที่มีอำนาจของนวัตกรรม แน่นอนว่า หลายๆธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟิลิปฟิชเชอร์ด้วยเนี่ยก็จะเน้นธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการวิจัยและพัฒนาใช่ไหมครับซึ่งเวลาที่บริษัทส่วนมากเนี่ยเวลาที่เขาได้เงินมาได้กำไรมาใช่ไหมครับบริษัทจะนำเงินส่วนหนึ่งแบ่งส่วนไปในเรื่องของการทำโฆษณาส่วนหนึ่งเอาไปทำในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาซึ่งสองก้อนนี้เนี่ย เขาจะมองว่าเป็นเขาเรียกว่าต้นทุนในการปกป้องธุรกิจตัวเองไม่ให้ตกสมัยหรือว่าตกยุคนั่นเองนะครับถ้าพูดได้ง่ายแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่บริษัทสมมตินะครับมีเงินไปใส่ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาที่สูงเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้การันตีผลในระยะยาวนะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่ตัวบอกนะครับว่าบริษัทนี้อาจจะมีความได้เปรียบทางการแข่งขันมากกว่าบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันซึ่งในที่นี้เนี่ยเขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบริษัท Essilor นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านเกี่ยวกับผลิตด้านของเลนส์นะครับเลนส์แว่นตาเนี่ยซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาบอกนะครับว่ามีเงินลงทุนในในด้านของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งอุตสาหกรรม นะฮะนั่นหมายความว่าเป็นบริษัทที่ใช้งบ ลงทุนในวิจัยเนี่ยสูงมากๆซึ่งสิ่งนี้เองก็สะท้อนนะครับว่า Essilor เนี่ยก็จะเป็นบริษัทหนึ่งที่มีความโดดเด่นหรือว่ามีโอกาสและความสามารถในการแข่งขันมากกว่าคู่แข่งในตลาดเพราะว่ามันมีแนวโน้มสูงกว่าครับที่ Essilor เนี่ยจะผลิตเลนส์หรือว่า Product ที่ มีนวัตกรรมใหม่ๆล้ำสมัยแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นกว่า Product ตัวเก่าๆที่อยู่ในตลาดณปัจจุบันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบบริษัทที่ทางผู้เขียนเนี่ยมองว่าเป็นรูปแบบที่มีคุณภาพทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part สามนะครับก็คือเรื่องของหลุมพรางในการลงทุนซึ่งหลุมพรางแรกที่เขาเขียนขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของความเป็นวัฏจักรครับจริงๆความเป็นวัฏจักรเป็นสิ่งที่ ถ้าเรามองออกนะครับมันก็จะเป็นได้ทั้งประโยชน์แต่ถ้าสำหรับใครที่อาจจะมองข้ามหรือว่าละเลยเรื่องวัฏจักรไปก็อาจจะเป็นปัญหาในการลงทุนได้นะครับเพราะว่าเขามองอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้ววัฏจักรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีผลแน่นอนครับกระทบโดยตรงกับบริษัทในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจดีใช่ไหมครับส่วนมากบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถูกขับดันจากกำไรเนี่ยให้มันไปสูงขึ้นได้นะครับซึ่งกำไรที่สูงขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาจากความต้องการหรือว่าดีมานด์ของลูกค้าเนี่ยซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่วัฏจักรแน่นอนว่ามีขาขึ้นใช่ไหมครับก็ต้องเริ่มมีการชะลอตัวปรับตัวลงแล้วก็กลับมาฟื้นตัวใหม่แต่ว่าปัญหาคือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่วัฏจักรเศรษฐกิจกลับตัวเป็นขาลงจุดนี้เนี่ยเรานึกภาพตามนะครับว่าบริษัทเดิมที่สมมตินะครับมีการลงทุนมีการขยายเครื่องจักรมากมายในช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวซึ่งยอดขายก็โตตามไปด้วยใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจกลับมาเป็นขาลงปุ๊บนั่นหมายความว่าความต้องการสินค้าและบริการต่างๆของบริษัทเหล่านี้อาจจะมีแนวโน้มที่จะลดลง และเมื่อความต้องการสินค้าและบริการลดลงบริษัทที่เคยลงทุนมาเป็นจำนวนมากในช่วงที่เศรษฐกิจขยายตัวเนี่ย ก็จะกลับมามีต้นทุนที่สูงขึ้นทันทีเนื่องจากการลงทุนในอาจจะเป็นเครื่องจักรหรือว่าการลงทุนในสิ่งที่เป็นต้นทุนคงที่ที่สูงนะครับสิ่งนี้แหละก็จะมาเป็นตัวกระทบกับธุรกิจซึ่งสิ่งนี้เองก็จะส่งผลกระทบต่อกำไรของธุรกิจโดยตรงนะครับในช่วงที่เกิดวัฏจักรขาลงสิ่งที่เขาพยายามสื่อสารเข้ามาจริงๆนะครับก็คือว่า วัฏจักรเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่เราอาจจะสามารถคาดการณ์ได้ยากครับแล้วการที่เราสามารถคาดการณ์ได้นะครับสมมติเราคาดการณ์วัฏจักรเศรษฐกิจได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ย มันต้องกินเวลาระยะเวลาอาจจะเป็นหนึ่งปีสามปีห้าปีหรือว่าสิบปีเนี่ยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่วัฏจักรมันกลับมาเนี่ยผู้เขียนก็บอกว่าจริงๆแล้วนะตอนนั้นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานบริษัทเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราพยายามคาดการณ์วัฏจักรเศรษฐกิจว่าจะมีผลกระทบต่อธุรกิจยังไงในอนาคตเป็นสิ่งที่ทำได้ยากครับเพราะฉะนั้นการที่เราลงทุนในกิจการหรือบริษัทต่างๆเนี่ยเราควรที่จะหลีกเลี่ยงบริษัทที่มีผลโดยตรงกับวัฏจักรเศรษฐกิจ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลุมพรางข้อถัดไปกันนะครับก็ข้อถัดมานะครับก็คือเรื่องของความอันตรายของนวัตกรรมครับหรือว่าเทคโนโลยีนั่นแหละทีนี้ถ้าเราฟังจากรูปแบบใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่ผู้เขียนได้ชอบก็คือการมีนวัตกรรมใช่ไหมครับเรื่องของการรีเสิร์ชเรื่องของวิจัยและพัฒนาต่างๆแต่ว่า นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับก็จะเป็นหลุมพรางได้เช่นกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าข้อนี้นะครับก็อาจจะขัดใจนักลงทุนในหุ้นเทคหลายๆท่านก็ได้นะครับแต่ทีนี้เราลองมาฟังเหตุผลของเขากันนะครับว่าทำไมเขาถึงมองว่าบริษัทที่มีเทคโนโลยีหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีความอันตรายนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมตินะครับเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมเล็กๆนะครับไม่ใช่นวัตกรรมใหญ่เนี่ยนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงบรรจุภัณฑ์หรือว่าเป็นการอัปเกรดความปลอดภัยหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆครับไอ้สิ่งนี้แหละก็จะสร้างคุณค่าให้กับ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ได้นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นนวัตกรรมขนาดใหญ่ซึ่งเขาบอกว่านวัตกรรมขนาดใหญ่เนี่ยมันส่งผลนะครับที่จะสร้างผู้แพ้ ได้มากกว่าผู้ชนะครับเป็นเพราะว่านั่นหมายความว่าการที่มีเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่ใหญ่เข้ามาเนี่ย สิ่งที่ตามมาแน่นอนครับก็คือการลบล้างนวัตกรรมเก่าๆเข้ามาแทนที่กันอันนี้คือความหมายของนวัตกรรมขนาดใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นผู้เขียนนะครับยกตัวอย่างเป็นบริษัทโนเกียซึ่งเคสนี้เนี่ยเป็นเคสคลาสสิกเลยที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับก็คือเรื่องของโนเกียเนี่ยเป็นบริษัทมือถือนะครับที่เริ่มสร้างมือถือเครื่องแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วก็ ใช้ระยะเวลาเนี่ยจนถึงปี สองพันเจ็ด ก็กลายเป็น Market Share อันดับหนึ่งของโลกเป็นผู้นำตลาดของมือถือในตอนนั้นเลยนะคือมีสัดส่วนเนี่ย Market Share สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จุดนี้ครับก็เหมือนกับเป็นจุดสูงสุดของบริษัทโนเกียนะครับเพราะว่าในช่วงปี สองพันเจ็ด ใช่ไหมครับแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่ Apple นะครับมีการวางขายมือถือ iPhone เครื่องแรกในปี สองพันเจ็ด นั้นเลยและต่อมานะครับภายในปี สองพันสิบสอง โนเกียเริ่มมีผลขาดทุนจากการขายมือถือในช่วงนั้นเนี่ยและต่อมานะครับในปี สองพันสิบสาม จุดจบของโนเกียก็ได้เกิดขึ้นก็คือว่าโนเกียได้ประกาศออกจากธุรกิจซึ่งเคสนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมีการวิเคราะห์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทษว่าบริษัทเนี่ยไม่ยอมเสี่ยงหรือว่าไม่ยอมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ผู้เขียนสรุปอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้ว ผู้ร้ายตัวจริงนะครับหรือว่าปัญหาจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่โนเกียครับ มันอาจจะไม่ใช่ Apple ที่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดของโนเกียแต่ปัญหาจริงๆคือตัวอุตสาหกรรมเองครับ เพราะอุตสาหกรรมมือถือเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่พึ่งพาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สูงมากๆเพราะฉะนั้นการที่มีเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามาเนี่ยมันย่อมหมายถึงการที่จะลบหรือว่าทดแทนบางอย่างให้หายไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของผู้เขียนว่าจริงๆแล้วนวัตกรรมก็เป็นสิ่งที่ แน่นอนครับ High Risk High Return นะครับข้อนี้ก็จะเป็นมุมมองของเขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของ part ที่สามนะครับก็คือว่าหลุมพรางหรือว่ากับดักในการวิเคราะห์ในการลงทุนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ part สุดท้ายนะครับ part ที่สี่ซึ่ง part นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าวันนี้เราเรียนรู้แล้วว่าผู้เขียนเนี่ยมีแนวทางในการคัดเลือกคุณภาพอย่างไรรูปแบบกิจการเป็นอย่างไรแล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยคืออะไรนะครับทีนี้เรามาถึงภาคปฏิบัติกันครับ ซึ่งภาคปฏิบัตินะครับผู้เขียนเนี่ยบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องเจอสำหรับการลงทุนในรูปแบบของคุณภาพหรือว่า value ก็ได้สิ่งที่เราต้องเผชิญเลยนะครับก็คือความท้าทายที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือเรื่องของ ความอดทนครับข้อแรกนะครับคือเรื่องของความอดทนครับที่ เราจะต้องอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระยะสั้นครับ ลองนึกภาพดูนะครับสมมติวันนี้คุณเลือกที่จะลงทุนในหุ้นละสมมติคุณเห็นหุ้นตัวหนึ่งมันเหวี่ยงขึ้นไปสมมติ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีกวันนึงเนี่ย มันกลับมาที่เดิมอีกวันนึงมันกลับมาติดลบ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแน่ๆก็คือว่าเราจะคิดว่าเฮ้ย รู้อย่างนี้เราน่าจะขายหุ้นไปเราจะได้กำไรใช่ไหมครับแต่ว่าผู้เขียนเนี่ยพยายามสื่อสารว่าจริงๆแล้วถ้าเรานึกดูให้ดีนะครับ วันนี้เราตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนครับว่าเราเข้ามาลงทุนในตลาดการเงินเนี่ย เราต้องการลงทุนในรูปแบบไหนเช่นเราอาจจะต้องการเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องการ cash flow ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจและเราจะ เป็นการลงทุนในรูปแบบของการออมเงินและการเป็นการเก็บเงินระยะยาวเป็นการวางไว้ในหุ้นตัวหนึ่งสักระยะยาวนะครับสิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆเลยก็คือเรื่องของความผันผวนในระยะสั้นครับซึ่งวิธีการที่เขาแนะนำนะครับก็คือจะเป็นเกณฑ์เหมือนที่เขาเลือกหุ้นเลยครับว่าเขาพยายามจะเลือกลงทุนในบริษัทที่หรือว่าวัฏจักรเนี่ยไม่มีผลต่อตัวธุรกิจมากนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่วัฏจักรเศรษฐกิจเป็นขาลงตัวบริษัทเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมาคือเป็นบริษัทลิฟต์โดยสารเพราะว่าลิฟต์เนี่ยถึงแม้ว่ายอดขายตึกที่เปิดใหม่เนี่ยจะลดลงก็จริงนะครับแต่ว่าเขายังมีรายได้จากการบริการ ในเรื่องของการซ่อมบำรุงลิฟต์อยู่เป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกว่าบางทีนะครับเป็นอะไรที่เราค่อนข้างเห็นชัดอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือว่าหุ้นเหล่านี้นะครับที่มีคุณภาพเนี่ยแล้วก็ วัฏจักรเศรษฐกิจไม่ค่อยมีผลเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นครับเท่ากับหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าหุ้นที่ ไอ พี โอ ใหม่หรือว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาซึ่งแน่นอนครับว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยแน่นอนในระยะสั้นนะครับย่อมดูดึงดูดกว่าอยู่แล้วเพราะเป็นบริษัทที่ใหม่มีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ดึงดูดสายตานักลงทุนส่วนมากได้นะครับซึ่งจุดนี้เองก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้ ราคาหุ้นหรือว่าผลกำไรของหุ้นเนี่ยในระยะสั้นนะครับดูดึงดูดเรา ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะลงทุนแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะลงทุนในหุ้นคุณภาพระยะยาว เราก็ต้องต่อสู้กับหุ้นเหล่านี้ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นข้อปฏิบัติข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของการต่อสู้กับตัวเองในระยะสั้นนะครับคือความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวมาที่ภาคปฏิบัติข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของวิธีการซื้อหรือในหนังสือเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าความผิดพลาดในการซื้อนะครับ เขาบอกว่าความผิดพลาดหลักๆของเราในภาคปฏิบัติในการซื้อของเราเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากผู้เขียนนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วการลงทุนเชิงคุณภาพนะครับจะทำได้ดีเมื่อเราวิเคราะห์แบบ bottom up เท่านั้นนะครับก็คือเป็นการที่ให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ตัวธุรกิจ มาที่อุตสาหกรรมแล้วก็ค่อยไปภาคเศรษฐกิจซึ่งวิธีนี้เขาเรียกว่า bottom up จริงๆแล้วต้องบอกว่าหลักๆการวิเคราะห์นะครับภาพใหญ่ๆเลยนะฮะจะมีแค่เรื่องของ top down ใช่ไหมครับกับ bottom up นะครับ top down ก็คือเป็นการที่วิเคราะห์ภาพใหญ่มาภาพเล็กนะครับก็คือวิเคราะห์จากเศรษฐกิจอุตสาหกรรมแล้วก็มาตัวธุรกิจ แต่ เขาบอกถึงอย่างนี้ครับว่าปัญหาของการวิเคราะห์แบบ top down ก็คือการวิเคราะห์จากภาพใหญ่ภาพเล็กเนี่ยปัญหาคืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมุติถ้าเมื่อไหร่ที่เราวิเคราะห์แบบ top down นะครับหรือว่าจากภาพใหญ่มาภาพเล็กเนี่ยมันเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไม่มีวิธีไหนที่ถูกหรือผิดนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองของผู้เขียนนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างล่าสุดที่เห็นภาพง่ายๆนะครับของปัญหาในการวิเคราะห์แบบ top down ก็คือเรื่องของ เอส วี บี ใช่ไหมครับ สมมุติถ้าเราใช้การวิเคราะห์แบบ top down แต่ผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้รายละเอียดมันจะลึกนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะเอาแบบง่ายๆนะครับสมมุตินะครับถ้าเราวิเคราะห์เศรษฐกิจแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วการขึ้นดอกเบี้ยก็จะมาจากเรื่องของการที่เศรษฐกิจดีกับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับแต่อันนี้ผมอาจจะยังไม่ลงลึกมากนะครับ สมมติเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บนั่นหมายความว่า คนที่ได้ประโยชน์จากการที่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ถูกต้องไหมครับเพราะว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าส่วนต่าง หรือที่เรียกว่านิมเนี่ยตัวส่วนต่างจาก ดอกเบี้ยสูงขึ้นนั่นหมายความว่ากำไรเขาจะสูงขึ้น นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราวิเคราะห์แบบ top down เนี่ยกลุ่มแบงก์จะน่าลงทุนถูกต้องไหมครับ สมมติถ้าเราเข้าไปซื้อแบงก์ทุกตัวเลยเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราจะได้รับผลกระทบจาก เอส วี บี ที่เป็นอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับเราก็วิเคราะห์ตาม top down ก็คือดอกเบี้ยขึ้นแบงก์น่าจะได้กำไรมากขึ้นเราก็ลงทุนในแบงก์แต่ว่าเราอาจจะเลือกบริษัทผิดบริษัท นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาดูที่วิเคราะห์ที่ตัวบริษัทก่อนว่าบริษัทมีโครงสร้างพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานลงทุนใน asset อย่างไร เป็นต้นนะครับอันนี้คือ ตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วการวิเคราะห์ที่เขาบอกนะครับว่า top down มีปัญหาก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับประมาณนี้ของหนังสือเล่มนี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับมีเนื้อหาอีก เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าผมก็หยิบมาที่คิดว่าสำคัญแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับทีนี้สุดท้ายนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยพยายามบอกว่าจริงๆแล้วนะครับการลงทุนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากนะครับแต่ว่า เราสามารถทำให้ความผิดพลาดเนี่ยลดลงได้นะครับด้วยการใช้เครื่องมือที่เราไม่ว่าจะเป็นการตั้งเกณฑ์การออกแบบรูปแบบแผนในการลงทุนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เราควรจะต้องโฟกัสที่กระบวนการการลงทุนมากกว่าผลลัพธ์ของมันพยายามหาเหตุผลว่าเกณฑ์ที่เขาเลือกนะครับผู้เขียนเลือกมาเนี่ยมีความสอดคล้องกับในตลาดไทยหรือไม่ลองคิดเกณฑ์ของเราขึ้นมาดูก็ได้ครับแล้วก็ลองทดสอบดูเป็นการย้อนหลังนะครับว่าบริษัทต่างๆเนี่ย ที่เราคิดเกณฑ์ไว้ในหัวเนี่ยลองย้อนกลับไปดูครับว่าบริษัทเหล่านี้สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เราควรโฟกัสนะครับก็คือเรื่องของกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ก็เนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ